ฉันสะอาดขนาดนี้เราเป็นอะไรกันหรอถึงมาสั่งสอนฉันฮะ นายทิชชู่เปียก ตายหรือเปล่าวะ
ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น นอกจากเชื้อโรคบนตัวคุณ ผู้หญิงบ้าอะไรไม่เคยพบไม่เคยเห็น มันไม่มีมารยาท อุ้ยอย่าขยะคุณ
กลับมาแล้วเหรอคะ
เฮ้ยคุณมาได้ไงเนี่ย
ฉันจะมาอยู่กับคุณ
จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ สกปรกเป็นผู้หญิงนะ คุณจะมาอยู่กับผู้ชายสองต่อสองอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยคุณ คุณตอนเหรอ
คุณอยากรู้จักฉันไม่ใช่หรอ ฉันจะให้คุณเห็นฉันทั้งวันทั้งคืนเลย
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่นี่เลย
คุณคีริกาจะมาเป็นผู้ช่วยพิเศษของคุณศิระครับ
คีริกานี่ขยันสร้างศัตรูดีเนาะ ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนเกลียด
ฉันไม่ปล่อยให้คิติกาอยู่ที่นี่นานหรอก ยังไงก็ต้องหาทางเคลียร์ออกจาก จี ยู ให้ได้
นี่แค่เริ่มต้นใช่ไหม
ที่ฉันทำ เพราะว่าฉันรักเธอ
ผมจะเป็นลม ที่พัดกังหันให้เจอแต่ความโชคดี
ใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝันกลางคืนกลางวัน
ดีไหม
ไม่มันยังคิดถึงเธอหยุดไม่ไหวหัวใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะแบบคนพร่ำเพ้อ ตกหลุมรักเธอจริงๆอย่างนี้ก็ยิ่งเจอ
ดิน เฮียไม่เคยคิดที่จะหักหลังดินเลยนะ
แต่สิ่งที่เฮียทำอยู่ตอนนี้ มันคือการหักหลัง
สนุกมากใช่ไหม ที่ปั่นหัวหลอกใช้คนอื่นเขาแบบนี้
ผมว่าคุณกับผมเราต่างคนต่างไปดีกว่า
ฉันเคยเตือนเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าคิดมาจับชมพู่กิจเจริญ
อยากจะมีแค่เธอเท่านั้น เพียงแค่เธอเท่านั้น เสียงข้างในของฉันบอกว่ารักเธอจนหมดใจ ยิ่งฝืนไม่ให้หวั่นไหว ก็ยิ่งแพ้เธอหมดทุกทุกทางจะได้ไหมให้ฉันมีเธออยู่ข้างๆ
จังหวะหัวใจนายสะอาดเร็วๆนี้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะ